สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมิกลับมาพร้อมกับข้อสอบKMT ค่ะ KMT เนี่ยจริงๆ ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ Kangaroo Math Thailand ลูก ซึ่งครูมิคิดว่าบางคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วนะ เพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศไทยค่ะ น้องๆ ระดับประถมหลายคนอาจจะเคยลงแข่งมาบ้างแล้วค่ะ วันนี้ครูมิตรพามาพบกับข้อสอบ 1 ในเซตของเขานะลูก จริงๆ ข้อสอบของ KMT หรือ Kangaroo Math Thailand เนี่ยเขาจะมีหลายช่วงชั้นมากเลยค่ะ วันนี้ครูมิตรหยิบมา 1 ช่วงชั้นของเขาค่ะ ก็คือ Ecolier ค่ะ Ecolier เนี่ยจะเทียบเท่ากับน้องๆ เกรด 3 หรือเกรด 4 นะลูก ก็คือถ้าเป็นโรงเรียนไทยก็ประมาณป.3 ป.4 อะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อสอบหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างละกันเนาะ อ๋อครูมิตรเอาข้อสอบของปี 2022 มาฝากนะคะลูก ก่อนเราจะไปดูข้อสอบกันเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบของเขาแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะลูก ก็คือจะมีแบบ 3 points ก็คือได้ 3 แต้มเนาะ 4 points แล้วก็ 5 points ลูก ก็จะมีทั้งหมด 3 part 3 แต้ม 4 แต้ม แล้วก็ 5 แต้ม ในวันนี้ครูมิตรพามาให้ดูแค่ข้อที่เป็น 3 แต้มนะลูก เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าถ้าเราอยู่ประมาณป.3 หรือป.4 หรือเกรด 3 หรือเกรด 4 เนี่ย เราพอจะทำข้อสอบที่เป็นข้อสอบการแข่งขันนอกโรงเรียนเนี่ยได้บ้างไหม โอเค เริ่มที่ข้อแรกค่ะ Buzz the bee wants to reach the flower. Which set of the directions will get him there? ข้อนี้ถามว่า Buzz เป็น the bee ลูก Buzz the bee ก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยลูก น้องผึ้งเนาะ ต้องการจะไปที่ดอกไม้ค่ะ โอเค เราก็จะมีว่าน้องผึ้งต้องการจะไปดอกไม้ คำถามถามว่า which set of directions ก็แปลว่า direction แบบไหนที่ทำให้เขาอะไปถึงดอกไม้ได้บ้างลูก ก็จะเห็นว่าจริงๆมีหลายวิธีมากเลยนะลูก เพราะว่าถ้าเราคิดเองใช่ปะน้องผึ้งก็อาจจะเดินทางไปทางขวา แล้วก็ลงข้างล่าง แล้วไปทางขวา ไปทางขวาลงข้างล่างก็ได้ลูก ได้หลายอย่างมาก แต่ว่าถ้าวิธีที่ง่ายอะนะครูมิคิดว่าหนูก็เช็คใน choice ไปเลยลูก ใน choice มีอะไรบ้างล่ะ ก็จะเห็นว่าข้อ A มี right down right down แล้วก็ down แล้วก็ right คุณขอเขียนเป็นอักษรนะลูก มันจะได้ท่องง่ายๆ ก็เริ่มจาก right down right down down แล้วก็ right เราก็ลองวาดภาพดูซิ ถ้าน้องไปทาง right แล้วไป down แล้วไป right แล้วไป down แล้วไป down แล้วไป right อ้าว ถูกเลยลูก จริงไหมเพราะว่าข้อนี้ก็ง่ายเลยตอบข้อ A ได้เลยค่ะ โอเค แต่ถ้าใครบอกว่า เอ้ย หนูอยากรู้ว่าข้ออื่นถูกไหมล่ะ หนูก็ลองเช็คดูได้ค่ะ ลองเช็คข้อ B ก็ได้ลูก ข้อ B คือ down down right down แล้วก็ down ก็หนูจะเห็นว่า down down right down แล้วก็ down อ้าวน้องเกิน map แล้วลูก เพราะฉะนั้นข้อ B คือไม่ใช่เนาะ ถ้าเช็คทุกข้อก็จะเห็นว่าข้อถูกข้อเดียวคือข้อ A ค่ะ ลองเช็คดูเล่นก็ได้นะคะลูก แต่ว่าครูมีขอไปต่อที่ข้อ 2 ลูก ข้อ 2 บอกว่า laser beams reflect in mirrors in the way shown in the picture. At which letter will this laser beam end? ก็บอกว่า laser beam ก็คือรังสีของตัวเลเซอร์ลูก มันทำการสะท้อนกระจกในวิธีที่แสดงให้เห็นตรงนี้ลูก นี่นะ ฝั่งนี้นะ หนูจะเห็นว่าโอเค laser beam ยิงเข้ามาจากทางซ้ายมาทางขวาลูก แล้วมันก็ชนที่ mirror ใช่ไหมคะ พอเจอ mirror ปุ๊บ มันก็ reflect ไปด้านข้างล่างลูก แล้วก็ reflect ไปอีกนะ reflect ไปแล้วก็ reflect ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ คำถามคือในโจทย์คือข้างล่างนี้ลูก เขาถามหนูว่าถ้ามันเข้ามาทางนี้เหมือนเดิมเลย จากซ้ายมาทางขวาไปเจอ mirror beam เราก็ต้องลงข้างล่างจริงไหมลูก ไปเจอ mirror ก็ไปทางขวา ไปเจอ mirror ขึ้นข้างบน ไปเจอ mirror ไปทางขวา ไปเจอ mirror ลงข้างล่าง ไปเจอ mirror ไปทางซ้าย และ mirror แล้วลูก ลงข้างล่าง ไปเจอ letter ก็คือ B เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้ก็ตอบเลยว่าข้อ B ค่ะ โอเค อ่ะ ระหว่างนั้นเดี๋ยวครูลากเส้นรอลูก ถ้าใครยังตามไม่ทันก็ลองไล่เส้นดูนะ ไปเจอ mirror เมื่อไหร่ให้ reflect ขึ้นไปตามทิศทางของ mirror นั้นลูก แบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเค และเราก็จะไปเจอกับอันสุดท้าย ทำให้ laser beam ลงมาที่ตัวอักษร B ลูก โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ 2 ข้อผ่านไป ยากไหม อ่ะถ้าใครไม่ยากไปกันต่อค่ะ ถ้าใครยากก็ค่อยๆเรียนดูนะลูก จริงๆแล้วครูมีคิดว่าโจทย์ข้อสอบแบบนี้เป็นข้อสอบที่นอกเหนือจากห้องเรียนเนาะ หนูทำแค่วันละ1ข้อ ก่อนนอนก็ได้แล้วลูก ฝึกฝนไปเรื่อยค่ะ ค่อยๆสะสมความรู้หรือว่าค่อยๆสะสมเทคนิคของการทำข้อสอบหรือโจทย์ปัญหาที่มันนอกเหนือจากห้องเรียนไปเรื่อย เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อ 3 นะลูก ข้อ 3 บอกว่า Rosita wants to put two coins in each row and in each column of the grid ก็จะเห็นเลยว่าอันนี้คือ grid ที่โรซิต้ามีลูก เขาต้องการเอาเหรียญแค่ 2 เหรียญใส่ในแต่ละ row each row ก็แปลว่าแต่ละแถวลูกแถวคือแนวนอนนะคะ แบบนี้เรียกว่า row แล้วก็ each column ด้วยลูก each column column แปลว่าแถวแนวตั้งค่ะ ก็เป็นแบบนี้ลูก หนูก็จะเห็นว่า โอเค แถวแรกอะ่ะ มี 3 เหรียญนี่นา แล้วเขาบอกต่อว่า which coin does she need to move to an empty cell นั่นไง แสดงว่าเขาจะต้องการให้หนูย้ายเหรียญลูก เหรียญไหนล่ะที่ต้องย้ายไปช่องว่างๆ เขาต้องการใส่แค่ 2 เหรียญทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ก็จากเมื่อกี้ลูกเราก็โฟกัสที่แถวแรกใช่ไหมคะ เพราะแถวแรกมันเกินคอลัมน์แรกเนาะ แนวตั้งแรกมันมี 3 อัน ต้องย้ายสักอันนี้แหละออกไป แล้วก็อ้าวนี่ไงแถวแนวนอนด้วยลูก แถวแนวนอนที่หนูเจอเนี่ย มันก็มี 3 อัน แสดงว่าเดี๋ยวหนูว่าต้องย้ายอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยออกไป โอเค หนูก็ลองดูก็ได้ค่ะ ลองจาก move coin A ก่อน ก็ถ้า move A ไปใช่ไหม move A ออกไป อ่ะ ไว้ตรงนี้แล้วกันลูก ก็จะเห็นว่า อ่ะ แถวนี้มี 2 เหรียญและ แถวแนวตั้งเนาะ แถวนี้ก็เหลือ 2 เหรียญแล้ว ถัดมาแถวนี้มี 2 เหรียญ แถวนี้มี 2 เหรียญ แถวนี้มี 2 เหรียญ อันนี้มี 2 เหรียญ ดู row บ้างลูกแนวนอนบ้าง แถวนี้มี 2 มี 2 มี 2 อันนี้มี 1 ลูก และอันนี้มี 3 แสดงว่ามันไม่ได้แก้ปัญหา 2 แถวนี้จริงไหมลูก แสดงว่า move A ไปตรงนี้อาจจะไม่ work ลูก และถ้าเรา move A ไปตรงนี้บ้างล่ะลูก เราเปลี่ยนใจนะ move A ไปทางนี้บ้าง มันก็จะเหมือนเดิมค่ะ A ก็จะไปซ้ำในตำแหน่งแถวนี้ทำให้มี 3 อันลูก ก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดี move ไปทางนี้ก็เป็น 3 อยู่ดี move อันสุดท้ายไม่ได้แล้วลูก แสดงว่า A ไม่ควร move ค่ะ โอเคเนาะ เราไม่ move A ดังนั้นแปลว่าเราจะ move อะไรดีล่ะ เราก็ไปดูว่า อ่ะ งั้นถ้าเรา move B ได้ไหม ลอง move B ดูลูก เราย้าย B มาตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่า อ่ะ อันนี้เหลือ 2 จริง แถวนี้เหลือ 2 จริง แถวนี้เป็น 2 แถวนี้เป็น 2 เป็น 2 แต่พอไปมองดูแถวสุดท้ายนี้มี 3 ลูกก็ไม่ตอบโจทย์จริงไหมคะ แสดงว่า move B ก็ไม่น่า work ลูก เหลือ 2 อันแล้วเราควรจะ move คือ C กับ E ค่ะ เราก็ลอง move C กันก็ได้ลูก อ่ะ เราลอง move C ไป move C ไปแถวข้างๆนี้ดีไหม มันก็ไม่ตอบโจทย์ค่ะ เพราะอะไรลูก เพราะว่า C ยังคงอยู่แถวเดิมทำให้แถวนี้ยังคงมี 3 เหรียญเหมือนเดิม แสดงว่า C จะถูก move ก็ได้ แต่อาจต้อง move ไปแถวอื่นลูก งั้นครูมิตลองขออนุญาต move C ไปตรงแถว B ละกัน แถวนี้นะ ทำไมล่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า B มันมีแค่เหรียญเดียวลูก แถวนี้จะมีเหรียญเดียว เพราะแปลว่าถ้าเรา move C ไปอยู่แถวเดียวกับ B เนี่ย จะทำให้แถวนี้มีเพิ่มได้ ก็ move C ไว้ตรงนี้ก็ได้ลูก อ่ะ แล้วลองเช็คค่ะ แถวแนวตั้ง แถวแรกมี 2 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 อ้าว แถวนี้ต้องมี 2 หมดแล้วลูก แถวแนวนอนล่ะ อันนี้มี 2 มี 2 มี 2 อันนี้ B กับ C มี 2 และ C หายไปจะเหลือ 2 อ้าว ได้เลยค่ะ แสดงว่าจริงข้อนี้คือ move C นั่นแหละไปข้างๆ B ค่ะ เพื่อทำให้ทุกแถวและทุกคอลัมน์มี 2 อันเท่ากันหมดลูก ข้อนี้ก็ไม่ยากมากเนาะ ลองสุ่มๆเลื่อนไปเรื่อยๆก็น่าจะได้แล้วลูก เดี๋ยวเราไปต่อข้อ 4 ลูก ข้อ 4 บอกหนูว่า What is the smallest number of boxes that Bill has to move to be able to open the dark train box? เขาบอกว่าจำนวนกล่องที่น้อยที่สุดลูกเป็น smallest นะ น้อยที่สุดจำนวนกล่องที่ Bill จะสามารถย้ายเพื่อจะเปิดกล่อง dark train box ได้ลูก เราก็ไปดูอันนี้คือ dark train box คือกล่องสีดำๆเป็น train box หนูก็ดูว่าเราจะเปิดกล่องนี้ได้ กล่องไหนทับมันบ้างล่ะ เปิดเฉพาะกล่องนั้นลูก เพราะเขาต้องการหา smallest number ถ้าเราเปิดมากกว่านั้น มันทำให้เราเปิดกล่องเยอะเกินไปค่ะ เราก็ไปดูตรง train ใช่ไหมคะ ฝาของ train เนี่ยมีถูกทับอยู่ 2 ใบค่ะลูก ก็คือทับด้วย stuffed animal ฝั่งซ้ายกับ bedding สองอัน แสดงว่าต้อง move อันนี้แน่ๆ 2 อันแล้วนะ move stuffed animal move bedding ลูก และก่อนจะ move stuffed animal กับ bedding ได้ก็ต้องไปดูว่าไอ้ฝากล่องของ stuffed animal กับฝากล่องของ bedding เนี่ยมีอะไรทับมันอยู่บ้างลูก ก็จะมี books ใช่ไหมทับ stuffed animal มี music sheet ทับ 2 อันเลย แล้วก็มี board games แสดงว่าเราก็ต้องเอา book ออก เอา music sheet ออก แล้วก็ board game ออก ก็นับเลยลูก smallest number ที่สุดก็ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ต้องยกทั้งหมด 5 กล่องก่อนค่ะ ถึงจะเปิด train box ได้ โอเค ก็ไม่ยากจนเกินไปนะข้อนี้ ไปต่อข้อที่ 5 ลูก ข้อที่ 5 บอกว่า Kengu always make one large jump followed by small two jump on the number line as shown in the picture ตัวนี้ค่ะ น้องเคนกูลูก น้องเคนกูกระโดดค่ะ เขาจะกระโดดโดยการ make one large jump นี่ไง one large jump และก็ follow by ตามด้วย two small อีก 2 อันเนาะ ก็จะเห็นเลยว่าถ้าน้อง move ครูมิขอเรียกว่าเป็น move นะลูก move ไปหนึ่งครั้งเนี่ย น้องจะมีการกระโดดแบบ large jump แล้วก็ small jump แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่น้องจะกินเส้นจำนวนไปทั้งหมด 4 ช่องนะลูก เพราะว่า large 2 ช่อง แล้วก็ small อีกอย่างละช่อง ดังนั้นเขาถามหนูว่าถ้า Kangaroo ทำการ start at 0 and ends on 16 ถ้าเริ่มจาก 0 แล้วน้องไปจบที่ 16 ลูก ถามว่า what is the number of jumps that kangaroo makes คำถามเขาคือน้องกระโดดทั้งหมดกี่ครั้งลูก หนูก็สามารถเขียนได้ค่ะลูก คุณมิขออนุญาตขยับหน้าจอหน่อยนะคะลูก อ่ะ แล้วจะเขียนยังไงล่ะ หนูก็เขียนไปเลยว่า 1 move ของน้องลูก ก็จะมีค่าเท่ากับ number line นี่เนาะ น้องกินไป 4 numbers ค่ะ แต่นับแล้วน้อง jump ไปแค่ 3 jump นะลูก ใช่ไหม เพราะว่าน้องมีแค่ one large กับ two small อ่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลูก ถ้าน้อง move อีกหนึ่งครั้งลูกก็กลายเป็นรวมเป็น two move เนาะ น้องก็จะกินไปอีก 4 ค่ะ หนูก็บวก 4 เข้าไปลูก สุดท้ายน้องก็จะได้ทั้งหมด 8 ตัวเลขแล้วลูก และก็กี่จัมล่ะ 1 ช่วงของน้องก็กระโดดอีก 3 จริงไหมลูกก็กลายเป็น 6 จัมค่ะ และถ้าน้อง move อีกครั้งหนึ่งรวมกันเป็น 3 move ลูก น้องก็จะกินเลขไปอีก 4 ตัวค่ะ ก็จะได้เป็น 12 number แล้วลูก และน้องก็จะจำเพิ่มไปอีก 3 jump ก็จะได้เป็น 9 jump แล้วค่ะ ถึงหรือยังนะเขาบอกหนูว่า start at 0 กับ end on 16 แสดงว่ายังไม่ถึงลูกเพราะ number ของเราเพิ่ง 12 เอง อ่ะ เราสังเกตได้ว่าถ้าเราบวกอีก 4 ลูก มันจะกลายเป็น 16 จริงไหมลูก แสดงว่าน้องต้อง move อีก 1 ครั้งค่ะ รวมแล้วน้อง move ไปทั้งหมด 4 move นะลูก ก็จะได้ 16 number ละ แล้วก็บวก jump อีก 3 จะกลายเป็น 12 jump ค่ะ แสดงว่าวันนี้น้องทำการ make ไปทั้งหมด 12 jump ข้อ E ค่ะ โอเค เรียบร้อย แต่ถ้าหนูไม่อยากคิดแบบนี้นะลูก หนูก็สามารถสร้างเส้นจำนวนได้นะลูก สร้างไปเลยจาก 0 ถึง 16 หนูลองสร้างดูก็ได้นะ อ่ะครูมิเริ่มจาก 0 ลูก แล้วก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ 16 ค่ะ แล้วหนูก็ค่อยๆจำแบบน้องลูก large jump small jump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  อ่ะ go to 16 แล้วลูกก็ถึง 16 แล้วเนาะ แล้วหนูก็ค่อยดูว่านับไปเลยว่าน้องจำกี่ทีลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ค่ะ ไม่ว่าหนูจะคิดแบบไหนค่ะ คือแบบนี้ค่ะ ค่อยๆ คิดทีละ move move ไปเรื่อยๆ แล้วบวกเลขไปเรื่อย หรือจะวาดเส้นจำนวนลูกแล้วก็ค่อยลากเส้นแบบน้องคือ jump ไปเรื่อยๆ เนี่ย หนูก็จะได้ทั้งหมด 12 jump เท่ากันนะลูก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อข้อเบอร์ 6 ค่ะ ข้อ 6 ของเราเขาให้ตารางมาแบบนี้ลูก แล้วเขาก็พูดว่า Anna makes a jigsaw where two squares with common size do not contain the same number ก็คือเขาอะสร้างจิ๊กซอว์ขึ้นมาลูก เป็นจิ๊กซอว์นะ หนูจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นแผ่นๆ นี่คือ 1 แผ่นของเขา มีรอยต่ออยู่ แล้วก็นี้ก็เป็น 1 แผ่นลูก เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆลูก เขาอะกำหนดไว้ว่า 2 ช่องที่ติดกันนะลูก 2 ช่องติดกันเนี่ย ห้ามเป็น same number หนูก็จะเห็นว่า เออจริงด้วย อย่างเช่น 3 กับ 2 คนละเลข 2 กับ 5 คนละเลข 5 กับ 4 4 กับ 2 2 กับ 1 2 กับ 3 4 กับ 1 1 กับ 5 5 กับ 1 1 กับ 2 อย่างเงี้ยลูกจะเห็นว่ามันไม่ใช่เลขเดียวกันเลยค่ะ คำถามถามว่า which piece should she use to complete her jigsaw ถามว่าเธอจะเอาจิ๊กซอว์อันไหนไปใส่ตรงเนี้ย ให้มันสมบูรณ์แบบที่เธออยากจะได้ก็คือไม่ให้ common size ด้านติดกันเป็นตัวเลขเดียวกันได้ลูก ก็ง่ายๆเลย เอาจิ๊กซอว์ไปใส่เลยลูก เอาอันนี้ไปใส่นะ หนูก็ได้เป็นเลข 4 1 2 แล้วก็ 3 แล้วหนูก็เช็คค่ะว่า common size อ่ะมันเป็นเลขเดียวกันไหม อ่ะครูมิเจอตรงนี้ลูก นี่ ด้านติดกันใช่ไหมมี common side เหมือนกัน เป็นเลข 1 กับเลข 1 ค่ะ เพราะว่าเราเอาข้อ A ไปแทนไม่ได้ค่ะ มันไม่ complete jigsaw ของแอนนาทำอีกค่ะลูก ลองเอาจิ๊กซอว์ B ไปใส่ลูก หนูก็จะได้ว่าเป็น 1 3 4 2 และหนูก็เห็นเลยว่านี่ไงเหมือนเดิมเลย common side ติดกันจริงไหมลูก เลข 2 มันเหมือนกันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะน้องไม่ต้องการ do not contain the same number ไม่อยากให้เป็นเลขเดียวกันลูก ทำไปอีก เอา choice C ไปใส่ลูก นี่ ก็จะเป็น 2 4 1 แล้วก็ 3 ค่ะ หนูก็ลองดูซิว่ามีเลขติดกันเหมือนกันไหมลูก มีไหมคะ มี อันนี้ยิ่งหนักเลย 4 กับ 4 ก็เหมือน 3 กับ 3 ก็เหมือนค่ะ เพราะฉะนั้น C ก็ไม่ได้ลูก C cat ไม่ได้ ลองอีกค่ะ ลองเอา D dog ไปใส่ลูก จิ๊กซอว์ D dog ก็คือ 2 3 1 4 2 3 1 4 ได้ไหมลูก เช็คเลย ตรงนี้เป็นเลข 2 ข้างๆ ไม่มี 2 ค่ะ อันนี้เป็นเลข 3 ข้างๆ ไม่มี 3 อันนี้เป็นเลข 1 ข้างๆ ไม่มี 1 ลูก อันนี้เป็นเลข 4 ข้างๆ ไม่มี 4 แสดงว่าจริงๆ ข้อ D dog เนี่ยแหละได้ค่ะลูก เรียบร้อย โอเคเนาะ จริงๆ ให้หนูเอาข้อ E ไปลองใส่ดูก็ได้ลูก หนูก็จะเห็นว่ามันได้ไม่ได้นะ อ่ะ ไหนลองข้อ E สิ หนูก็จะออกมาเป็น 3 2 1 4 มีเลขไหนที่เหมือนกันไหมลูก มีค่ะ ด้านบนไงลูก 3 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อ E ก็จะไม่ได้ ก็เลยเป็นข้อเดียวค่ะที่ทำได้คือข้อ D dog นะลูก โอเคเหลือแค่ 2 ข้อสุดท้ายค่ะ เป็น 2 ข้อของ3 point ลูก เดี๋ยวไปดูข้อที่ 7 กัน ข้อที่ 7 บอกหนูว่า 2022 ไปบวกกับช่องสี่เหลี่ยมลูกเท่ากับ 2020 ไปบวกช่องสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกัน คำถามถามว่า which two numbers can be written in the two boxes to make the statement correct เลข 2 ตัวไหนที่เอาไปใส่ในกล่อง 2 กล่องนี้ แล้วทำให้ประโยคนี้เป็นจริงลูก จริงๆ เอาเลขไปใส่เลยนะลูก อย่างข้อแรกหนูก็เอาเลข 3 กับเลข 5 ไปใส่อ่ะลองใส่ซิอันนี้ 3 อันนี้ 5 พอหนูบวกกันก้อนนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 2025 เนาะ แล้วก็ก้อนนี้ค่ะบวกกัน 2020 บวก 5 ก็กลายเป็น 2025 เช่นเดียวกันลูกแสดงว่าจริงข้อ A อ่ะใช่เลยค่ะ ข้อนี้มาง่ายๆเลยเพราะว่า choice แรกมันใช่เลยลูก คำถามถามว่าแล้วมีวิธีอื่นไหมล่ะ อ่ะครูมีนให้ trick หนึ่งอันลูก สมมุติว่าหนูเจอข้อนี้แต่ไม่อยากแทนตัวเลขนะคะ หนูก็จะเจอว่า 2022 บวกอะไรเท่ากับ 2020 บวกกับอะไรลูก สิ่งที่หนูเติมจริงๆเติมได้หลายเลขมากเลยลูก แต่หนูจะเห็นว่า 2 ฝั่งมันเท่ากันจริงไหมลูก และก้อนฝั่งนี้ 2022 มันมากกว่า 2020 ลูก มากกว่าอยู่เท่าไหร่คะลูก ครูมิขอเรียกค่านั้นว่าเป็น difference นะลูก difference คือค่าความแตกต่างของมัน มันแตกต่างกันอยู่ 2 ใช่ไหมคะ แตกต่างกันอยู่ 2 นะลูก ดังนั้นแปลว่าถ้าเราจะเติมเลขให้มันกลายเป็น balance คือเท่ากันเหมือนเดิมเนี่ย เราก็ต้องเติมเลขที่แตกต่างกัน 2 เช่นเดียวกันลูก ใน choice หนูก็จะเห็นเลยว่ามีแค่ข้อนี้แหละที่มัน difference 2 4 กับ 1 difference คือ 3 ลูก 3 กับ 4 difference คือ 1 ใช่ไหม7 กับ 2 difference คือ 5 9 กับ 8 difference คือ 1 เพราะฉะนั้นจริงๆ difference 2 มีแค่ข้อเดียวค่ะ คือข้อ A ลูก แล้วเวลาเติมนะลูก เรารู้ว่าต้องเป็น difference 2 ใช่ไหมคะ เติมอะไรก็ได้อย่างเช่น 1 กับ 3 ก็ได้นะลูก หรือ 3 กับ 5 ก็ได้ แต่ต้องเติมให้ด้านที่มากกว่าเป็นเลขที่น้อยค่ะ เพราะว่าถ้าเลขที่มากยิ่งเติมเลขมากเข้าไป ค่ามันจะยิ่งมากกว่าอีกฝั่งไปมากๆเลยลูก ดังนั้นเวลาหนูเลือกเติมก็แปลว่า เลขมากให้เติมเลขน้อย เลขน้อยกว่าให้เติมเลขมาก ดังนั้นแปลว่าถ้าเติม 1 คู่ 3 ก็แปลว่า 1 ต้องอยู่ฝั่งนี้ 3 อยู่ฝั่งนี้ลูก หรือถ้าเติม 3 คู่ 5 ก็เหมือนกันแปลว่า 3 ต้องอยู่ฝั่งที่มีค่าเลขมากกว่าคือ 2022 และ 5 อยู่ฝั่งเลขน้อยกว่าคือ 2020 เช่นเดียวกันลูก อันนี้เป็น trick นะ เป็นเทคนิคของมันนะลูก ลองไปศึกษาเล่นๆดูนะลูก เผื่อมันจะช่วยให้หนูเข้าใจตัวเลขมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อข้อสุดท้ายของ part 3 point กันค่ะลูก คือข้อที่ 8 ข้อที่ 8 เขาถามหนูว่า จอห์นทำการ build the tower shown ลูก สร้างตึกขึ้นมาแบบนี้ลูก เป็นคล้ายๆของเล่นเป็นโมเดลเนาะ ถามว่า what will he see if he looks at his tower from above? เขาคนนั้นเนี่ยจะเห็นหน้าตาของ tower เป็นยังไงถ้ามองมาจาก above คือด้านบนไงล่ะ เขามองจากด้านบนลงมาลูก คิดว่าเขาจะเห็นอะไรบ้าง อ๋อ มันจะเห็นของที่เล็กแล้วค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จริงไหมลูก เพราะฉะนั้นอ่ะชั้นที่หนูเห็นเนี่ย ชั้นแรกเห็นแน่นอนเพราะไม่มีอะไรมาบังไง อันเนี้ยเห็น อันถัดมา อ๋อ มันใหญ่ขึ้นลูก แสดงว่าอันนี้ก็เห็นค่ะ อันถัดมา เอามันเล็กลงลูก แปลว่ามองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าชั้นตรงเนี้ยมันจะบังจริงไหมลูก แล้วอันถัดมาล่ะ ก็เทียบจากอันบนนี้นะลูกลงมา อ๋อ มันใหญ่ขึ้นแสดงว่ามองเห็นค่ะ ดังนั้นแปลว่าจอเนี่ยเขาก็จะมองเห็นทั้งหมด 3 ชิ้นลูก คือชิ้นนี้ชิ้นที่ 1 อันนี้นะ อันที่ 1 แล้วก็อันนี้ค่ะ อันที่ 2 ชั้นที่ 2 อันนี้นะ อันที่ 2 และก็อันนี้ค่ะ อันที่ 3 เขาจะมองเห็นทั้งหมด 3 ชั้นลูก แล้วหน้าตา 3 ชั้นเป็นยังไงล่ะ หนูก็เช็คก่อน ต้องมีทั้งหมดแค่3 layer นะลูก อันนี้มี 1 2 3 4เอามี4 layer ไม่ใช่แล้ว อันนี้มี 1 มี 2 มี 3อ่ะ เป็นไปได้ค่ะ อันนี้มี 1 มี 2 มี3 layer เป็นไปได้ค่ะ ข้อ D มี 1 มี2 layer ไม่ได้ และก็ข้อ E เนาะมี 1 มี2 layer ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าโอกาสที่จะตอบได้คือไม่ข้อ B ก็ข้อ C ค่ะ และความแตกต่างระหว่าง B กับ C คืออะไรล่ะ อ๋อ ความกว้างของ layer ที่ 2 ค่ะลูก หนูจะเห็นว่า layer ที่ 2 ของ B อะแคบๆ layer ที่ 2 ของ C คือกว้างๆ หนูก็ลองดูลูกว่าในรูปเนี่ย layer ที่ 2 คือตรงนี้ใช่ไหมคะ มันกว้างหรือมันแคบล่ะ ข้อนี้ก็เห็นเลยว่ามันกว้างลูก ก็ตอบข้อ C cat ค่ะ ข้อนี้นอกจากหนูจะดูได้แล้วนะว่าการมองเห็นจากด้านบนลงมาเป็นแบบไหน หนูต้องสามารถ compare ได้ว่า compare คือเปรียบเทียบนะลูก เปรียบเทียบได้ว่าขนาดของมันเนี่ย อะไรมันจะ reasonable ก็คือเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งข้อนี้ก็จะตอบข้อ C ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นี่ก็หมด 8 ข้อของ part 3แต้มไปแล้วลูก เป็นยังไงคะ พอทำได้ไหมสำหรับน้องเกรด 3 เกรด 4 ค่อยๆ ฝึกฝนไปลูกเป็นกำลังใจให้ จริงๆอ่ะโจทย์ปัญหาแบบนี้พี่ที่โตกว่าเกรด 3 เกรด 4 ก็สามารถศึกษาได้เหมือนกันนะลูก มันก็คล้ายๆกับปัญหาเชาวน์นั่นแหละ หนูก็สามารถฝึกฝนได้วันละข้อ 2 ข้อ พอหนูเริ่มเก่งเข้า หนูก็จะสามารถทำข้อสอบของระดับชั้นหนูได้ หรือว่าอาจจะมากกว่าระดับชั้นหนูได้เหมือนกันลูกเป็นการฝึกฝนวิธีความคิดในหัวเราลูก เอาไว้เดี๋ยววันหลังเนี่ยครูมิจะเอาข้อที่เป็น 4 แต้มกับ 5 แต้มมาฝากอีกด้วย เผื่อว่าใครอ่ะสนใจแล้วก็อยากทำต่อนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมิจะพาไปสนุกด้วยกันอีกค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ